มาใส่ซิปกระเป๋าลดโลกร้อนกันจ้า วันนี้นะคะพี่อารีมีกระเป๋าอยู่หนึ่งใบนะคะ ลูกค้าเอามา ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะตัดซิปให้ยาวกว่าปากกระเป๋าข้างละนิ้วครึ่ง และเราจะใช้ซิปแบบถอดหัวได้นะคะ วันนี้ซิปตัวนี้เขาจะขายเป็น เป็นเม็ดนะคะ แล้วก็หัวมันน่ะเขาจะขายเป็นโหล อ่าทีนี้ ก็เราจะมาเริ่มเลาะจุดข้างเลยนะคะ ตรงข้างค่อยๆเลาะนะคะ ตัวนี้มันจะมีกุ้นด้านใน เราก็ต้องเลาะกุ้นออกนะคะ ไม่ให้ขาด ให้เลาะลึกลงไป สามถึงห้า นิ้วนะคะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน เลาะทั้งสองข้างเลยค่ะ กระเป๋า บางตัวก็ไม่มีผ้ากุ้นเราก็เลาะเลย พอเราเย็บเสร็จนะคะ เราก็โพ้งคืนแค่นั้นนะคะ วางซิปให้อยู่กึ่งกลางของกระเป๋าซึ่งแต่ละข้างมันจะเลยปากกระเป๋าไปข้างละประมาณนิ้วครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางนะคะ แยกซิปออกมาเป็นสองชิ้น วางคว่ำนะคะ เอาชิ้นนอกวางคว่ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเข็มหมุดกลัดไว้ เสร็จแล้วไปเย็บกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ควรจะเว้นห่างจากริมนะคะ ก่อนที่จะเย็บหนึ่งนิ้วนะ พอดีพี่อารีเผลอเย็บไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเลาะทีหลัง ให้ เว้นตรงริมข้างละ หนึ่งนิ้วนะคะ จุดที่เราเย็บใส่ซิปนะคะ มันก็จะมีอยู่สี่ตำแหน่งนะคะ เว้นไว้ทั้งหัวและท้ายเลยนะคะ ก็คือจุดนี้นะคะ และจุดเริ่มต้นนั่นเอง ต้องเว้นไว้หนึ่งนิ้วนะคะ แต่ว่าพี่อารีลืมนะคะ เดี๋ยวพี่อารีจะมาเลาะทีหลัง ทำทั้งสองข้างให้ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาใส่หัวซิปกันค่ะ ด้านนี้ก็จะกลายเป็นด้านนอกนะคะ ให้เอามุมที่เป็นแหลมๆนะคะ ยัดเข้าก่อนนะคะ เอาซิปยัดเข้าก่อนเดี๋ยว วิธีและขั้นตอนการใส่ซิปนะคะ แบบถอดหัวเดี๋ยวพี่อารีจะทำอีกหนึ่งคลิปให้ดูนะคะ ถ้าใครที่ยังใส่ไม่เป็นนะคะ ก็ บางทีก็ใส่ง่ายนะคะ บางทีมันไม่เข้าล็อกมันก็จะใส่ยากนิดนึงนะ สำหรับคนที่ชำนาญก็อาจจะง่ายเนาะ พี่อารีก็แอบยากนิดนึง อ่า ได้แล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยว พี่อารีขออนุญาตเลาะนะคะ หัวและท้ายนะคะ เนี่ยแหละที่บอกว่าให้เว้นไว้แล้วพี่อารีก็เผลอเย็บไป พี่อารีก็มาเลาะ แต่ตำแหน่งที่พี่อารีเลาะได้เย็บย้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ให้เราปลิ้น ด้านในออกมาแบบนี้ เราก็จะมาเย็บประกอบข้างให้เหมือนเดิมนะคะ ใครที่ไม่ได้มี ผ้ากุ้นนะคะ เราก็เย็บ เย็บเสร็จเราก็โพ้ง คือทำเหมือนแบบต้นฉบับเลยนะคะ แต่ของพี่อารีมันมีกุ้น เดี๋ยวพี่อารีเย็บเสร็จก็จะมาเย็บกุ้นอีกรอบหนึ่ง เย็บทั้งสองข้างให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็ไปตัดผ้าเศษผ้าอะไรก็ได้นะคะ ประมาณ สองนิ้วครึ่งคูณสองนิ้วครึ่งนะคะ ก็คืออาจจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บพับเย็บ และเย็บห่างจากริมหนึ่งเซนติเมตร เราจะเอาตัวนี้แหละไปแทรกเข้าข้างของซิปนะคะ มันจะได้แบบสวยงามนิดนึง ตัดเย็บเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ทีนี้เราก็เอาซิปนะคะ ตรงปลายซิป เราจะเอาตรงปลายซิปนะคะ มายัดเข้าไปด้านในเลยนะคะ สอดเข้าไปด้านใน มันจะมีช่อง เราก็สอดเข้าไป เสร็จแล้ว จัดระเบียบนิดนึงนะคะ ให้มันแบนๆ เราก็ไปเย็บ ทับ ซึ่งให้ห่างจากขอบประมาณครึ่งนิ้วนะคะ เย็บย้ำ ให้แน่นๆนะคะ อันนี้ได้กระโดดนะคะ ขออนุญาตเย็บอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วก็ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะคะ เราก็ปลิ้นออกมาแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้พับตรงริม เข้าไปด้านใน ตามความเหมาะสมเราชอบแบบไหนก็ได้นะคะ ขอให้พับเข้าด้านในแล้วก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเย็บทับให้เรียบร้อย เย็บแค่ริมริมก็พอนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองข้าง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เป็นไงบ้าง ง่ายไหมคะ ก็ถือว่าง่ายสำหรับช่างที่นะคะ เคยเย็บแต่อาจจะยากแอบยากนิดนึงสำหรับน้องใหม่นะคะ พอทำเสร็จทั้งสองข้างก็คือเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จัดระเบียบให้เรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ตัวนี้นะคะพี่อารีใส่ซิปสองหัวให้ลูกค้าเลยนะคะ ใส่ซิปสองหัวเราก็ใส่คนละข้างกันนะคะ คนละฝั่งกัน มันก็จะได้ซิปสองหัวนะคะ เรียบร้อย ตัวนี้ก็จะอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ เป็นไงบ้าง คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะคะ อีกหนึ่งคลิปที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย บายบาย ขอบคุณค่ะ